สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมสมาร์ทฟาร์ม ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับพระครูวชิระปัญญาวิมล
เราเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจใหม่ไฟแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และวันนี้นะคะ โครงการ1ตำบล1มหาวิทยาลัยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่แวน
และมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาครับ วันนี้เราจะพามาชมการทำสมาร์ทฟาร์มนะครับ ที่สถาพรฟาร์ม
และรวมไปถึงบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านแม่แวนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เราก็มาถึงสถาพรฟาร์มแล้วนะครับ ขอแนะนำพี่หนุ่ยที่เป็นเจ้าของสถาพรฟาร์ม ว่าเดี๋ยวพี่หนุ่ยจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อหนุ่ยเนาะแล้วก็ที่จริงก็สถาพรก็คือเป็น เจ้าของสถาพรฟาร์มที่นี่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้ามาสู่สถาพรฟาร์มเดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่นี่มีการจัดการยังไง แล้วก็เราก็ชมไปพร้อมๆกัน
ครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถาพรฟาร์มแล้วนะครับ ขอสวัสดีพี่หนุ่ยอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาสอบถามว่า เอ้ยทำไมพี่หนุ่ยถึงเริ่มมาทำที่นี่ แล้วก็เหตุผลในการทำนะครับ มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ที่มาที่ไปเนี่ยจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนมีจุดเปลี่ยนในชีวิต แล้วก็พี่ก็ มีชีวิตคล้ายๆน้องๆก็คือ เติบโตที่นี่แล้วก็ไปศึกษาแล้วก็ทำงานต่างถิ่นแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะกลับมา คิดว่าในถิ่นเกิดของเราเนี่ยเราอยากจะกลับบ้าน ก็เหมือนคนทั่วไป เราทำงาน ในรูปแบบของบริษัทเจ้านายก็จะมีการตั้ง target KPI ให้เรา ทุกครั้ง และปีปีหนึ่งเขาก็จะเพิ่ม target ให้เรา ก็มาคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไม เราไม่ตั้ง target ของเรา เรามีพื้นที่เรามีที่ทำกินของเรา เราควรจะทำแบบนั้นไหม เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี concept ของ1ไร่100,000อยู่ ก็เลยมาคิดตั้ง target ของตัวเองว่า ถ้าเราทำแค่1ไร่ อาจจะไม่ถึงสาม ไม่ถึง100,000แค่1ไร่30,000หรือว่า50,000ได้ไหม เรา ก็สามารถที่จะทำงานในพื้นที่ทำกินของเราได้ อันนี้คือจุดเปลี่ยนที่อยากคิดมาทำเกษตร ของตัวเองเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ครับและสำหรับประโยชน์ที่พี่หนุ่ยได้ลงมือทำไปแล้วนะครับได้รับอะไรบ้างครับเนี่ย
มันมีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวควบคู่กันบางอย่างเราต้องเข้าใจว่า background ของเราไม่ได้เป็นเกษตรกร มืออาชีพมาก่อน เรา ใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำ ฟาร์มแล้ว ยืนอยู่บนความสำเร็จด้วยตัวของเราเองแต่ในความเป็นจริง หลายๆอย่างมันไม่ใช่อย่างนั้นบางอย่าง มันอาจจะต้องมี เรื่องของการจัดการพื้นที่ในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการแปรรูปในเรื่องของการตลาด สุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่คิดเนี่ย ตอนนี้ยังไงก็ต้องเอาการตลาดมา ครับเพราะว่าเราจะอยู่ในสังคมปัจจุบันอยู่ในภาวะปัจจุบันที่หนึ่งการแข่งขันสูงแล้วก็ ในสภาพของโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็คือตาม step ของมัน เดี๋ยวพี่จะพาชมในฟาร์มนะครับว่า ต้นน้ำเป็นยังไงกลางน้ำเป็นยังไงแล้วก็ปลายน้ำเป็นยังไง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็พาไปชมกันฟาร์มพี่หนุ่ยกันเลยนะครับ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศภายในฟาร์มของพี่หนุ่ยหรือว่าสถาพรฟาร์มนั่นเองนะคะและตอนนี้พี่หนุ่ยก็กำลังให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชหรือว่าเกษตรแนวใหม่นั่นเองนะคะโดยในฟาร์มของพี่หนุ่ยนั้นก็จะทำผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมีการปลูกข้าวปลูกผักต่างๆนะคะรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ และพี่หนุ่ยก็ได้สาธิตวิธีการเก็บไข่ไก่แบบพื้นบ้านนะคะเพราะพี่หนุ่ยได้เลี้ยงไก่ไข่ไว้ กินแล้วก็ถ้าเหลือก็สามารถนำไปขายได้เลยค่ะ นอกจากจะมีการปลูกพืชแล้วที่นี่ก็ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวและก็กาแฟนะคะชื่อว่าโฮงศิลป์กลิ่นกาแฟนั่นเองค่ะรสชาติดีมากอยากให้ทุกคนมาลองทานกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยหรือสถาพรฟาร์มที่ได้ให้ข้อมูลความรู้แก่พวกเราเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับพระครูวชิรปัญญาวิมล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอพร้าวครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แล้วก็สอบถามประวัติเกี่ยวกับวัดแม่แวน แล้วก็พระพุทธรูปประจำวัดนะครับ
ในชุมชนแต่ก่อนนี่มันก็ ในตำบลนั้นก็จะมีลำน้ำแวน แล้วก็ชาวบ้านมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ ก็เลยตั้งตามชื่อของหมู่บ้าน ก็เรียกว่าวัดแม่แวน ก็บ่ได้ปรากฏว่า ใครเป็นคนสร้าง เพราะว่ามันบ่มีหลักฐานปรากฏ จากหลักฐานที่ทางวัดได้มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลังปัจจุบันเนี่ย เมื่อ 2532 ได้มีการรื้อถอนวิหารหลังเก่า แล้วก็มีการค้นพบว่า วิหารหลังเดิมเนี่ย มีการทำแท่นพระที่ ล่มไปแล้วเนี่ยสามเทื่อ ก็แสดงว่าวัดนี้มีอายุเก่าแก่พอสมควร แต่พอที่จะเชื่อได้ว่า วัดแม่แวนมีปรากฏนามเจ้าอาวาส ที่ชัดเจนตั้งแต่ 2461 มีพระอธิการเจ้าอธิการคำมาอินทปโย เปิ้นได้มีหลักฐานว่า มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเนี่ย 2461 ฉะนั้นก็จึงมีปรากฏนามเจ้าอาวาสตั้งแต่ 2461 แล้วก็ สามารถจะบอกนามเจ้าอาวาสได้จนถึงปัจจุบัน ประมาณ 2474 หรือ 75 ประมาณนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นเดินทางมาสร้าง พระธาตุกลางเชียงเมือง ครูบาที่ว่าตะเกียบครูบาที่เปิ้นมาอยู่ 2461 เปิ้นก็มีโอกาสได้ถวาย ต้อนรับ ครูบาเปิ้นมาพักอยู่นี่ มาจำมาฉันเพลอยู่ที่วัด ที่นี่แล้วก็เดินทางไปที่วัด พระเจ้าพระธาตุกลางเชียงเมือง
นอกจากนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ยังได้ให้ข้อมูลที่เป็นความรู้แก่เราเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆ และข้อมูลความรู้ของวัดแม่แวนค่ะ
เราว่าพระในวัดทั้งหมดที่มีเนี่ย มีพระพุทธรูปอันใดที่มันเก่าแก่และน่าทึ่งเราบอกว่าโอ้อันนี้พระของเก่าหายาก มีพระองค์หนึ่งเนี่ยไปพอจะเป็นของที่มีค่า แล้วก็ถ้านับประมาณหาค่ามาได้ก็เลยเอาเป็นแบบ ในการทำพระพุทธรูป ก็เลยตั้งชื่อว่าพระพุทธรูปแสงชัยมงคลก็เลยได้ศิลปะ เป็นพระพุทธรูปของวัด
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณ ทางท่านพระครูนะคะที่ได้ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติวัดของแม่แวนของเรานะคะแล้วเดี๋ยวนะคะเรานะคะก็จะไปดูแล้วก็ไปเยี่ยมชมนะคะสถานที่โบราณสถานต่างๆภายในวัดนี้นะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะและจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังของซีเกมนะคะตรงนี้นะคะจะเป็น slope ลงไปด้านล่างนะคะซึ่งคนสมัยก่อนนะคะเชื่อว่าด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีเป็นถ้ำนะคะที่ใช้เก็บเงินทองหรือว่าของต่างๆนะคะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะของเรานะคะจะมีเป็นแนวเขตกำแพงแก้วนะคะซึ่งอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะด้านนี้เลยค่ะค่ะและด้านหลังของเรานะคะตรงนี้นะคะก็คือแนวกำแพงแก้วนะคะในสมัยก่อนนะคะซึ่งเชื่อว่ากำแพงตัวนี้ค่ะเป็นกำแพงที่สร้างไม่เสร็จนะคะเนื่องจากด้านหลังของเรานะคะในสมัยก่อนสันนิษฐานว่าแม่น้ำงัดนะคะ ขยายอาณาเขตกว้างมาถึงด้านหลังของวัดนะคะดังนั้นจึงทำให้แนวเขตกำแพงแก้วด้านหลังของวัดเนี่ยไม่สามารถสร้างเสร็จเนื่องจากมีน้ำท่วมอยู่ทุกปีค่ะสังเกตได้จากรอยอิฐนะคะที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ และนี่ก็คือแนวเขตกำแพงเก่าของทางวัดแม่แวนนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าน่าจะมีอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ และทุกท่านอาจจะเห็นก้อนหินตรงนั้นนะคะนั่นคือใบเสมาในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้มาอยู่กับพี่เปียนะคะ เราเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจใหม่ไฟแรงนะคะก็เป็นผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางนะคะที่หมู่บ้านแม่แวนของเราตอนนี้นะคะซึ่งเราจะมาทำความรู้จักกับพี่เปียแล้วก็ทางร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่เปียค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่เปียแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะ ค่ะชื่อเปียค่ะชื่อจริงประกายทิพย์ชัยชยาเหมยค่ะ
ค่ะร้านนี้มีชื่อว่าอะไรบ้าง
มีค่ะชื่อร้านเกียรติการยางทำยางมอเตอร์ไซค์มือสองค่ะ
ค่ะสำหรับเกียรติการยางนี่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับยางประมาณไหนบ้าง
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สินค้าของมอเตอร์ไซค์มือสองทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นรถตั้งแต่ 70 ซีซีขึ้นไปจนถึง 1,200 ซีซีไม่ว่าจะเป็น chopper ฮาร์เลย์รถเล็กอะไรก็ตามมีขายผลไม้หรือว่าอะไรที่แบบใส่รถพ่วงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ จะไปหายางมาใส่รถพ่วง ไปเจอเส้น 80 บาทซึ่งมันล้นมาก ค่ะก็ เปลี่ยนไอเดีย ไปเจอยางทั่วๆไปที่มันถูกดีนะก็เลยมาเปิดเป็นร้าน รื่อยๆไป ที่ขายอยู่ทุกวันนี้ก็คือเป็นแบบยางที่ค่อนข้างราคาถูก
อ๋อค่ะแล้วก็เห็นเหมือนมี
มาก
Facebook ไลฟ์สดอะไรด้วยใช่ไหมคะทำแบบไหนบ้างคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นการแบบ ยังไงอ่ะ
การตลาดออนไลน์ผ่านทางไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือขายยางมือสองผ่านทางไลฟ์สดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ช่วงโควิดนี่ขายดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือว่าทรงๆบ้างคะ
อืม ก็ปกติเรื่อยๆใช่
ค่ะก็ยังขายได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นทางเข้าอะค่ะก็มีเห็นนำยางมารีไซเคิลทำเป็น chopper Harley อะไรแบบนี้ค่ะก็อยากจะถามพี่เปียว่า มีความคิดไอเดียแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แบบนี้ค่ะ
เรามอง คือร้านของเราอ่ะมันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะรองรับลูกค้าที่ว่าจะเป็นชาว chopper ชาวฮาร์เลย์ชาวบิ๊กไบค์ทั้งหลายอะค่ะหลังจากนั้นถ้าเขาได้มาจุดร้านของเราอ่ะคืออนาคตอะค่ะก็คือเราจะมีจุดนี้แล้วก็จะมีแบบ ร้านน้ำเล็กๆเพื่อที่จะต้อนรับลูกค้าที่เขามาซื้อยางของเราบางคนเขาอาจจะมาเป็นแบบหมู่คณะ
ค่ะ
แต่มาซื้อยางประมาณแบบคนสองคนแล้วคนอื่นๆน่ะเขาจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเขาก็จะมาเลือกยางบ้างกินน้ำบ้างแล้วก็ถ่ายรูปกับ chopper บ้างอะไรประมาณนี้
ก็เหมือนอาจจะตั้งชื่อร้านเป็นว่า Chopper Cafe ไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะก็แล้วถ้าสมมติว่า
ประมาณนั้นค่ะ
ทางแม่แวนของเราเนี่ยอยากจะจัดเป็นกิจกรรมเหมือนอบรมหรือว่าผู้ที่มีความสนใจที่อยากจะทำเกี่ยวกับการรีไซเคิลยางแบบนี้ค่ะพี่เปียสะดวกที่อยากจะมาให้ข้อมูลความรู้หรือว่า trick ในการประกอบธุรกิจให้กับชาวบ้านไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปชมบรรยากาศนะคะภายในร้านของพี่เปียนะคะแล้วก็ชมยางแต่ละประเภทเนาะว่าสวยแค่ไหนวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เปียมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็สละเวลามาให้เราค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ทุกท่านเลยค่ะ
และสำหรับท่านไหนที่สนใจมาเที่ยวตำบลแม่แวนของเรานะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ